โอ้ยแสบเหงือก
กินปลาร้าไม่ได้ กินแกงส้มแอบใส่นิดหน่อย
อืมข้าว
เพราะว่ากินยา
อืม
เนื่องจากตาอักเสบเพราะว่ากินปูนาดองมาครึ่งปี กินน้ำพริกกะปิทุกวัน กินปลาร้าสับบ่อยๆ
ลำบาก
อาการเลยออกที่ตาคันลูกตา คันลูกตา หมอก็เลยบอกว่าไม่ควรที่จะกินของหมักของดองเหมือนที่เคย เคยกินได้ไม่เป็นไรไม่แพ้ แต่มาสักวันหนึ่งก็ต้องแพ้จนได้ เพราะว่ากินเป็นประจำ
มาข้าวแกงส้มผักบุ้ง
ก็เลยต้องกินอาหารเบาๆ
ผักบุ้งนาแล้ง อร่อย
แกงส้มแกงแสวไปงั้น
กินไม่ได้ เจ็บเหงือก ปาก
กินกับอะไรก็อร่อยป้า กินกับอะไรก็อร่อย ข้าวหุงแต่ตีห้ามาตอนนี้เก้าโมงสิบโมงยังร้อนอยู่เหมือนเดิม
อืม
มันขนมกุ้ยช่ายอ่ะ
อืม
มันกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายนึ่ง นึ่งหรือว่าทอด
ลำบากหน้าดูเลยเนี่ยข้าว
ไม่ได้กินปลาร้าไม่ได้กินของหมักของดอง ป้าบอกว่าลำบากแย่เลย ต้องรักษาตาให้หายก่อน ก็ลองกินเล็กๆน้อยๆ ถ้าไม่เป็นไรก็แล้วไป ถ้าเป็นอะไรเธอก็ต้องหยุดต่อ ตลอดชีวิต
ลองเอาใส่น้ำแกงหน่อยนึงเนี่ย
มันปรากฏที่ตาเนาะ มันไม่ใช่ที่ผิวหนังอะ
อืม
ถ้าที่ผิวหนังยังดื้อด้านดึงดันกินต่อไปได้ ที่ตาแล้วก็ไม่ไหวแล้ว
อืม
แล้วแต่จะเป็นบางทีมันอาจจะเกิดที่ผิวหนังแล้วเธอทนได้ก็ได้ ทนได้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนึกว่าเป็นขนไอ้เบ้
นอนกับลูกล่าด้วยอ่ะ
ก็นึกว่าเป็นขนไอ้เบ้ที่แท้ก็ไม่ใช่เราก็
นอนด้วยกันด้วยลูกล่า
ของหมักของดองต่างๆนั่นแหละ ถ้าไม่มาทักมาทายที่ตรงลูกตา ยังกินกันไปเรื่อยๆ เหมือนคุณย่า เห็นขึ้นไปแล้วก็ตาสองข้างแดงคันจุกจิกจุกจิกจุกจิกต้องหยุดไปเป็นเดือนเลยนะเขาไม่ได้หยุดเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะ แล้วค่อยๆกินขึ้นมาอีก
นี่ก็เป็นเดือนแล้วเนี่ย
นั่นแหละ หยุดไป กินเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดไม่เป็นไรก็กินไปเรื่อยๆถ้ามันเป็นแล้วก็ต้องหยุด หยุดนานๆถึงหยุดถาวรไปเลย โอเคค่ะกินข้าวกับป้ามา
อืม
เอิญพี่น้องกินข้าวน้ำแน่
อืม ข้าวเร็ว มาข้าว